ท่านก็เลือกตัวนี้ท่านจะเอาตัวนี้
ทีนี้สาคงต้องถามถึงการตั้งชื่อค่ะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานชื่อเองให้กับสุนัข ทุกๆทุกๆสุนัขด้วยตัวพระองค์เองเลยหรือเปล่าอะคะ
ใช่ค่ะท่านพระราชทานชื่อเองคือท่านมีสุนัขตัวแรกคือ ทอฟฟี่เป็นสุนัขที่ท่านซื้อมา พระราชทานให้กับพระองค์สิริภาจุฑาภรณ์ นี้พอพระองค์สิริภาท่านเสด็จไปประทับอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ท่านก็เอากลับมาเลี้ยงเองเลี้ยงไว้ที่อาคารชัยพัฒนาตัวแรกชื่อทอฟฟี่ท่านก็เลยพระราชทานตัวนี้ว่าทิฟฟี่เป็นน้องทอฟฟี่
อ๋อ
นี่คือที่มาของทิฟฟี่
นี่คือที่มาค่ะถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยชื่อคุณสุนัขแต่ละสุนัขเนี่ยก็จะมีชื่อที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีความมีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปอะค่ะอยากให้ลองอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ละแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีชื่อที่เข้ากลุ่มกันนะคะ
ค่ะ พอได้ทิฟฟี่มาถัดมาก็คือพิมเสนชื่อเต็มๆเขาคือพิมเสนน้ำคือยาดม
ค่ะ
ก็จะมีแก๊งยาดม วิกกับวาเป็กก็เป็นยาดม
อ่าก็จะเป็นยาดม
ถัดมาก็คือแป๊ะหวยอิ๋วแล้วก็พูเดิลอีกตัวก็คือโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนนี่ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ ใช้ดมและทาในหลอดเดียวกัน
อ๋อ
แก๊งยาดมแล้วก็อย่างกะละแมเนี่ยสีเขาเหมือนกะละแมไหมล่ะคะ
อ่าใช่ค่ะสีจะเป็น
ค่ะสีเหมือนกะละแมเขาก็เลยชื่อกะละแม
เหมือนกะละแม ค่ะ
แล้วก็กะละแมมีลูกออกมาท่านก็พระราชทานชื่อว่าข้าวแตกข้าวตูคือเป็นแก๊งข้าวแต่เป็นขนมทั้งสามอย่าง แล้วก็ลูกวิกลูกวิกเป็นปลาลูกวาเป็นนก และท่านก็พระราชทานชื่อมาอย่างวิกเนี่ยมีลูกสิบเอ็ดตัวก็
สิบเอ็ดตัวเลยเหรอคะ
ค่ะ วาเป็กก็มีสิบเอ็ดแต่วาเป็กเนี่ยตอนที่
โอ้ยเยอะมาก
ตอนเขาท้องพอตอนที่ไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเป็นพยาธิเม็ดเลือด
ๆอ๋อ
เขาก็เลยเสียลูกไปสองตัวลูกเขาก็เหลือเก้าตัว
แล้วคุณลูกๆก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะทั้งหมด
ไม่หมดอะค่ะ
ไม่หมด
พระราชพระราชทานให้กับพวกพระสหายแล้วก็คนใกล้ชิดไปทรงเลี้ยงไว้ลูกวิกเลี้ยงไว้สามตัวคือปะกะเป้าโลมาแล้วก็พยูนและนี่คือแก๊งปลา
แก๊งปลา
ฮะ นกก็ที่เลี้ยงไว้ก็จะมีขมิ้น ปลอดกระเหว่า กระเหว่าที่ชื่อกระเหว่าเพราะว่าวาเป็กเนี่ยเขาไม่ เขาไม่สบายเขาก็ให้ลูกกินกินนมตัวเองไม่ได้
อ๋อ
ก็มาให้กินนมวิก
อ๋อ
วิกเลี้ยงลูกทั้งหมดยี่สิบตัว
โอ้สุดยอดคุณแม่
นี่ค่ะตัวนี้
สุดยอดคุณแม่ ถามถึงความผูกพันระหว่างคุณสุนัขกับพระองค์ท่านนะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เอ่อ สุนัขทุกตัวเนี่ยเขาได้เฝ้าท่านทุกตัว
ทุกตัวทุกวันเลยไหมคะ
จะผลัดเวรกันค่ะ
ผลัดเวรกัน
อย่างตอนเช้าทรงออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะผลัดเวรกัน คือเขามี ยี่สิบเอ็ด ตัว เขาจะมีตัวนี้ถูก
ค่ะ
ถูกกับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ถูกกับตัวนี้
อ๋อค่ะ
เขาก็จะผลัดเวรกันว่า วันนี้คนนี้มาเฝ้า แต่ทุกตัวจะได้เฝ้าท่านหมดทุกตัว
ได้ฟังวิธีการดูแลคุณสุนัขแต่ละสุนัขล่ะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ที่นี่มีทั้งสุนัขใหญ่สุนัขเล็ก
ค่ะ
ถ้าหมาใหญ่เนี่ยเขาต้องออกกำลังกาย ต้องวิ่งทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ครูฝึกเขาก็จะขี่จักรยาน
ค่ะ
พอตกเย็นเขาจะขี่จักรยานพาสุนัขวิ่ง
ค่ะ
ให้เขาออกกำลังกายทุกวัน
ค่ะ
อย่างพันธุ์ Golden Retriever เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องข้อสะโพกนะคะ
อืม
ก็ถ้าตัวไหนมีปัญหาหมอก็จะบอกว่าอ่ะตัวนี้ต้องลดน้ำหนักนะ ก็ให้อาหารลดน้ำหนัก แล้วก็ให้ว่ายน้ำ
ค่ะ
เพราะถ้าเผื่อเขาข้อสะโพกเขาเสื่อมเนี่ย ถ้าเดินเนี่ยเขาจะเจ็บ ก็ให้ออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงโดยให้ว่ายน้ำ
อืม และวันนี้ทางรายการได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูง จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระราชทานอนุญาตให้ทีมงานติดตามกิจวัตรประจำวันของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระประทุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัข ในหนึ่งวันของพวกเขาจะมีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือบ้านของสุนัขทรงเลี้ยงที่วังสระปทุมค่ะเดี๋ยวให้คุณครูของเราเนี่ยนะคะพาไปดูค่ะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีใครอยู่บ้างค่ะ
นี่จะเป็นสำหรับโกลเด้นกับลาบราดอร์นะครับ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียครับ
ก็แสดงว่าสาวๆนี่อยู่ด้วยกันหมดเลยหลังเดียวค่ะคุณผู้ชมติดแอร์ด้วยค่ะฮัลโหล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 เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สองกันว่าใครอยู่บ้าง
ได้ครับ ตัวนี้นะครับถ้าเปิดออกมาก็จะไปกัดกับตัวอื่น
อุ๊ย
อันนี้เป็น fox terrier ครับ
กระโดดยังไงทำไมเขากัดล่ะคะ
คือสัญชาตญาณของสุนัข fox terrier เนี่ยต้องการความเป็นจ่าฝูงสูง
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้ด้วยกันก็จะกัดกัน
อ๋อ อ๋อก็จะกัดกัน
เพื่อเพื่อความเป็นใหญ่อะครับ
ค่ะกระโดดกันใหญ่เลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นกันนะคะเพราะที่นี่มีหลายหลังค่ะ ห้องนี้
ห้องนี้จะเป็น fox terrier สองตัวเป็นตัวผู้สองตัวครับเขาอยู่ด้วยกันได้
สอง อ๋อ
แล้วก็มี พุดเดิ้ลอีกหนึ่งตัว
อ๋อแล้วก็มีน้องพุดเดิ้ลหนึ่งตัว
ครับ ครับผม
สีสวยมากเลย แล้วก็มีอีกหลังค่ะหลังสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่กันทั้งหมดสามสุนัข
สามตัว
ส่วนคุณแป๊ะหวยอิ้วด้วยความที่เป็นสุนัขที่พระองค์โปรดที่สุดจึงได้รับพระราชทานอนุญาตให้นอนที่พระตำหนักร่วมกับพระองค์ท่านค่ะและนอกจากนี้คุณแป๊ะหวยอิ้วยังได้ตามเสด็จถวายงานพระองค์ท่านขณะไปทรงงานในสถานที่ต่างๆด้วยค่ะ ถามคุณครูนิดนึงค่ะว่าสุนัขทรงเลี้ยงวังสระปทุมเนี่ยกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะ
ตอนเช้านะครับตื่นเช้ามานะครับ
ค่ะตื่นเช้า
เราก็จะปล่อยสุนัขแต่ละแต่ละบ้านออกมานี่ก่อนแล้วก็จะทำความสะอาดที่บ้าน
ค่ะ อ๋อทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พอพอกรงแห้งเสร็จก็เข้า
ค่ะ
บ้านเสร็จก็ปล่อยทีละบ้านนะครับพอประมาณสัก เจ็ดเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็จะพาสุนัข ออกไปออกวิ่งตามเสด็จออกกำลังกาย
อ๋อ ในตอนเช้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงออกพระวรกายบริเวณโดยรอบของวังสระประทุมเป็นประจำค่ะโดยจะมีสุนัขทรงเลี้ยงรอรับเสด็จและวิ่งตามเสด็จออกกำลังกายทุกวันค่ะ
พอพอวิ่งเสร็จนะครับถ้าเกิดสุนัขตัวไหนสกปรกหรือว่าเลอะเทอะก็จะเอามาอาบน้ำ
ค่ะ อาบน้ำ
ครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะให้สุนัขพักผ่อน
ค่ะ
นะครับ
นอกจากจะมีการดูแลเป็นประจำทุกๆวันแล้วนะคะในทุกๆเดือนจะมีช่างตัดแต่งขนมาดูแลขนให้กับสุนัขทรงเลี้ยงทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขเป็นประจำค่ะโดยจะมาเดือนละสองครั้งค่ะ
พอประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการให้อาหาร
ก็ทานข้าวแล้วบ่ายสอง
ทานข้าวใช่ครับเราให้ที่นี่เราให้มื้อเดียวครับ
ค่ะ อ๋อมื้อเดียวคือบ่ายสอง ทุกทุกสุนัขก็จะทานพร้อมกันหมดเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อย
หลังจากอาหารเสร็จก็จะเป็นการพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
ประมาณห้าโมงเย็นเราก็จะเอาไปฝึกไปออกกำลังกาย
ค่ะ ไปออกกำลังกาย
ครับ
ค่ะ และนี่คือการดูแลและกิจวัตรประจำวันต่างๆของสุนัขทรงเลี้ยงวังสระปทุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด สุนัขค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการดูแลสุนัขของที่นี่ ครูฝึกจะสอดแทรกการฝึกฝนความมีระเบียบวินัยให้กับพวกเขาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ สาว่าพวกเขาจะต้องมีวีรกรรมแสบซนปนซ่ากันบ้างล่ะค่ะ
ทุกตัวเขาไม่เหมือนกันเลย